วันนี้นะครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้นะครับชาว YouTube ทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับ กับธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่ใครเจอปัญหานะครับ ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ อ้าง ตัวเป็นเจ้าหน้าที่ กรมสรรพากรนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลอะไรครับ ก็คือแอบอ้างว่าเป็นสรรพากรนะ แล้วก็โทรมาอะไรนี่แหละ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนะครับ อ่า ขอตรวจสอบข้อมูล การเสียภาษีส่งลิงก์ เว็บไซต์ปลอมนะครับ หลอก ให้โหลดนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ เอ่อเพื่อเข้าเพื่อควบคุมนะครับ เครื่องมือนะครับ มือถือนะครับ และโอนเงินออกจากบัญชีนะครับ กลโกงมิจฉาชีพก็คือหนึ่งเนี่ย มิจฉาชีพนะครับ ค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็เจ้าของกิจการนะเออนั่นแหละ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ อ่า แล้ว พอผ่านมานะ ให้เราดูตรงนี้ไว้เลย เจ้าของกิจการเนี่ย ร้านค้าธงฟ้า จากเว็บไซต์กระทรวงพาณิชย์ นะ แล้วก็ เอ่อโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ โทรติดต่อเจ้าของกิจการ ร้านธงฟ้าเป็น หมายอ้าง เป็นเจ้าหน้าที่ กรมสรรพากรขอตรวจสอบ ข้อมูลการเสียภาษีโดยขอแอดไลน์เข้ามานะ เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ ผมก็มาเตือนไว้เพียงเท่านี้หรอก นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ